สวัสดีกันด้วยนะครับผม บี สี่ห้าแปดเจ็ดนะครับวันนี้นะครับโบทจะมา ตอบคำถาม คิว แอนด์ เอ นะครับแล้วก็ที่ผมทรงผมผมเปลี่ยนไปนะเพราะว่าผมนะครับ ผมไปเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ผมไปตัดผมมาเว้ยเออโอเคนะ พร้อมกันยังครับทุกคนนะครับ โอเคปะเริ่มกันเลยครับ one two three go โอเคมาโอเคมานะ คิว แอนด์ เอ พี่อยู่ที่ไหนอ๋อพี่อยู่กรุงเทพนะครับกรุงเทพมหานครนะครับเอ้ยมหามหานครไหน <laughs> มหานครเนี่ยโอเคสองพี่เคยเติม Robux ไปเท่าไหร่ถ้า Robux เหรอ Robux อ๋อถ้าผมอะ แบบยังไงอะเออถ้าเติม Robux เออก็ถ้าเยอะสุดก็ประมาณสองพันกว่า Robux อะเออประมาณถ้าถ้ารวมทั้งหมดก็สองหมื่น Robux อะเออถ้ารวมทั้งหมดอะนะเออ พี่สะพี่สมัครรหัส Roblox เมื่อไหร่โอเคเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับผมสมัครรหัส Roblox ตั้งแต่สองพันสิบเก้านะครับกุมภาพันธ์วันที่สองนะครับท่านผู้ชมเนาะโอเค ป่ะแล้วก็สิพี่ชอบเล่นเกมอะไรพี่ชอบเล่น Game Roblox ครับแต่ก็จะเป็นรามกะอาวีแล้วโอเคชอบกินอะไรชอบที่ไหนชอบชอบชอบก็ได้อะไรที่มันอร่อยผมก็ชอบหมดแหละครับชอบที่ไหนชอบบ้านนะครับอืมชอบบ้านเนี่ย ที่ไหนเอหนึ่งคิดยังไงกับประกาศของ Robux ที่เติมไม่ได้ก็รู้สึกว่าที่จริงอ่ะมันจะมันจะเติมได้แล้วแต่คุณอ่ะต้องรอนะประมาณเจ็ดวันคุณรอไปเลยสองคิดว่าอนาคตบินจะมีกี่ sub ถ้าให้เดาก็ไม่รู้อะครับผมก็ทำไปเรื่อยๆครับก็ทำไปเรื่อยๆนะครับเออสามคิดว่าแต่แต่ต่ออีกไม่เป็นไม่เป็นสี่คิดว่าคิดว่าหล่อไหมก็ก็หล่อครับอือเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูก็ก็หล่อครับแต่ผมไปตัดผมมาผมก็เลยแบบไม่เริ่มไม่ค่อยหล่อแล้วเออ พี่เอพี่เป็นคนหรือเป็นควายหรือเป็นยักษ์ หรือเป็นช้างหรือเป็นอะไรหรอครับเป็นคนครับคุณหรือเปล่าที่เป็นควายเออเออเออขอโทษขอโทษ เค เอ บี รู้จักโคตะตอนไหน ก็ประมาณสองสามเดือนที่แล้วประมาณเดือนที่แล้วเออ คิว แอนด์ เอ คุณ
คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
กรุงเทพกรุงเทพเฮ้ย เออถามอะไรแปลกๆจากลีน่าจังเนี่ยเฮ้ย คิว แอนด์ เอ บีมชอบใครมากกว่าระหว่าง Zero Two กับพ่อแม่ก็ต้องพ่อแม่เลยครับเพราะว่า Zero Two มันเป็นแค่การ์ตูน Darling Darling in the Fuck แต่ผมก็ดูจบแล้วนะผมก็สนุกมากสุดท้ายนะครับ Zero Two มันก็ตายไปแล้วเนาะ คิว แอนด์ เอ หนึ่งเล่นอาร์เซนอลมานานยังประมาณหกเดือนแล้วก็เล่นเก่งด้วยมาเดี๋ยวผมเล่นให้ดูเลย เดี๋ยวผมเล่นให้ดูเลยนะครับทุกคนโอเคไอคนตัดต่อ ตัดตัดไปตอนที่ผมนั่นนะ เล่นเข้าเกมอาร์เซนอลนะ เข้าเลยดีกว่า เฮ้ยเข้าดี ก็เลยต่อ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 นะ โอเคมาผมก็เล่นให้ดูนะครับโอ้ แล้วกันเราเยอะซะด้วยมา คุณจะได้รู้ว่าผมเล่นอาร์เซนอลเก่งแค่ไหน นะตัดแตกไปหนึ่งเนี่ยก็ผมก็โชว์โหดก็ก็ก็เก่งอ่ะ เอ้ย ผมก็เก่งอ่ะครับท่านผู้ชมก็ดูสวายว่าผมเก่งขนาดไหนดู ไม่เล่นแม่งนะโอเคโอเคครับถามต่อไปนะครับ สองเทพเจ้าไก่โอเค คุณเทพเจ้าไก่โอเคสองพี่รู้จักพีเตอร์ตั้งแต่ตอนไหนครับ เขาแค่เหรอก็พีเตอร์คนนี้นะ ก็รู้จักนานแล้วแหละเครื่องเอซื้อมาม่าไปซื้อเองขอโทษครับขอโทษไปซื้อเองนะ ผมผมผมซื้อให้คุณไม่ได้ไปซื้อเอง คิว เอ ชอบใครที่สุดไม่เอาซีโร่ทูผมก็ชอบซีโร่ทูอะครับ อุ้ยขอโทษผมผมผมก็ชอบผมรักคุณนะครับคุณดังเนส แค่โอเคให้เราไปนะครับซีโร่ทูโซคิวโอ้ แมวร้องไหมวะคิวเอบีกับเราใครชอบซีโร่ทูมากกว่ากันก็ต้องผมสิ ก็ต้องผมสิ ก็ต้องผมสิอืม ก็ต้องผมอยู่แล้วครับแล้วใครแม่งลองวะเฮ้ยเงียบไปเฮ้ย อัดอัดคลิปอยู่ครับท่านแมวท่านแมวผมผมเป็นทาสแมวนะครับทุกคนออมสิเนาะออมออมโลโลหนึ่งคิดว่าพวกเราจะอยู่ด้วยกันต่ออีกนานไหมก็น่าจะนานนะสองถ้าต้องจากกันจะลืมกันไหมน่าจะไม่ลืมนะเพราะว่าผมเป็นคนที่ลืมยากครับแต่ถ้าเรื่องเรียนผมก็ลืมง่ายนะครับสามคิดว่าพวกเราจะได้เจอกันในชีวิตจริงไหม ถ้าทุกคนต้องแยกย้ายกันยืมหลายลืมกันนะเขาไม่ลืมไม่ลืมหรอกออมสิน โอเคเอาไอกรนี่หว่าโอเคเกียนเอบีมชอบน้องกรไหมชอบครับก็ สักวันเราจะได้เป็นคู่หูกันเนาะแต่ตอนนี้ก็เป็นน้องกรอยู่นะโอเคนะ เกียนเอเมื่อไหร่ จะเล่นชิโนบิไลฟ์สองในไลฟ์ประมาณชาติหน้าเนาะประมาณชาติหน้าต้นๆประมาณโอเคประมาณนั้นคิวเอบี ไม่ไม่ต้องถามก็ได้น่าจะรู้อยู่แล้วโอเค คิว เอ โอ้โหโอ้โหโอเคอันนี้มันเลย <coughs> อันนี้มันเลยโอเคแล้วผมเดี๋ยวผมจะตอบคำถามนี้แม่งให้หมดเลยหนึ่งร้อยคำถามเนี่ยมาดิ หนึ่ง top donate กี่บาทครับคือใคร top donate กี่บาทครับคือใคร top donate ประมาณหนึ่งหนึ่งพันสองร้อยตอนเนี้ยแล้วก็เป็นคนคือใครก็เป็นออมสินนะครับคนเนี้ยอันนี้ออมสินนะออมสินเขาดูประมาณแล้วโอเคสองพี่เป็นเกย์ไม่ใช่ครับพี่ชอบกินขี้ไม้ไม่ครับพี่ซื้อมาไม่ไม่ครับผมหิวครับไม่ได้ก็บอกไม่ได้ เข้าใจบ้าง <laughs> โอเคหกพี่ชอบกินอะไรครับชอบกินหมูยอครับเจ็ดพี่ชอบใครในดีครับผมชอบผมชอบซีโร่ทูครับไอคนเนี้ยคนเนี้ยเนี่ยคนเนี้ยผมผมผมชอบซีโร่ทูมากครับผมแปดพี่ชอบโอเปิลใช่ไหมครับ ก็เดาเองเก้ารู้จักพี่กระชาไหมครับรู้จักครับสิบพี่กระชากี่ sub สองล้านหกหกหกสองล้านหกแสนมั้ง นั่นจ้ะสิบเอ็ดอนาคตอยากเป็นอะไรหรอเขาอยากเป็นยูทูบเบอร์อยากเป็นเกมเมอร์ครับอยากเป็นอยากเป็น pro อยากเป็น pro player ที่สอบพี่หายใจอยู่ไหมครับ สิบสามพี่สอบได้เกรดยังไม่รู้ครับผมว่าผมยังเพราะว่าผมยังสอบไม่เสร็จครับสิบสี่พี่อยู่ปปหกครับสิบห้าพี่อยากทำอะไรกับซีโร่ทูอยากก็คิดเอาเองครับว่าผมอยากทำอะไรเนาะ สิบหกออกไปซื้อมา ไปซื้อเองสิบเจ็ดใครโง่สุดในดีครับมันอ่ะก็คุณไงโง่สุดสิบแปดใครฉลาดสุดในดีครับก็ผมไงฉลาดสุด สิบเก้าพ่อชื่ออะไรครับชื่อชื่อเอครับยี่สิบแม่ชื่ออะไรชื่อนิดครับ ยี่สิบเอ็ดมาม่าอ่ะที่จะซื้อให้ผมกี่ เก้าร้อยเก้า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 ล้านแล้วก็ไปซื้อเองด้วยนะ เข้าใจไหมไปซื้อเองไปซื้อเอง คำถามผมโง่ใช่ไหมครับใช่คุณโง่มากคุณโง่ที่สุดในจักรวาลที่ผมเคยรู้จักมาแล้ว ถ้าสิทธิ์โชว์หน่อยครับอ้า เอ้ยเอ้ยผมยิง headshot โอเคผมทัดสิทธิ์โชว์แล้วชอบเพลงอะไรครับชอบชอบผมผมรักคุณนะครับไม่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 เราเลยเลยผมผมชอบเหรอ ชอบเพลงเออผมผมชอบเพลง ชอบเพลงนี้ครับเนี่ยชอบเพลงนี้ครับเนี่ยผมผมชอบเพลงนี้
Get them, Phantoms! Get them!
โอเคนะ ก็กดตามผมด้วยนะครับโอเค อยากโดนอัดตุ่นไหมแล้วคุณอยากโดนไหมอ่ะคุณอยากโดนไหม เดี๋ยวส่งเกมไปให้บ้าน ไม่ต้องส่งมาเพราะว่าคุณไม่รู้จักผมหรอกคุณไม่รู้คุณไม่รู้จักบ้านเลขที่บ้านผมหรอกไม่ต้องส่งมาครับไม่ต้องส่งมาแจก wallet วันไหนครับไม่รู้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะแจก Robux แทนนะครับเดี๋ยวประมาณวันที่สิบห้าเดี๋ยวผมจะแจก Robux นั้นเดี๋ยวผมจะมาประกาศอีกทีนะครับผม เอ่อสิบยี่สิบแปด โอเปิลน่ารักไหมก็น่ารักนะก็สำหรับผมน่ารักแต่คนอื่นน่าจะ toxic ยี่สิบเก้าพี่ซินกี่ sub ใครมาคุมาพี่ซินอ่ะอ๋อถ้าพี่ซินเหรอพี่พี่พี่ซินเขาห้าแสน sub สามสิบสเปคพี่คืออะไรก็สเปคก็สเปคก็คือ ก็คืออ้วนไขมันตัน แล้วก็ อ้วนชิบหายน้ำหนักร้อยโลขึ้นไปแค่นั้นแหละสามเอ็ดรอรอเล่นรอเล่นผมผมไม่บอกหรอกครับ <laughs> สามเอ็ดหนักหนักเท่าไหร่ครับเจ็ดสิบครับสามสองคนในดิสเทปทูสุด ก็คนนี้ ออมสินโอเค สามสามคีย์บอร์ดมีกี่สีครับ ประมาณนี้เนาะดูดูดูประมาณสีเขียวสีส้มสี อ่าสีไม่รู้ สามสี่ มีเพื่อนกี่คนครับ ล้านกว่าคนมั้งสามห้าบ้านพี่มีมดกี่ไม่รู้น่าจะ infinity เลยล่ะสามหกรีวิวแมวนะครับได้ครับเดี๋ยวผมจะรีวิวให้สามเจ็ดอัดตุด โอ้คำถามคุณนะ ผมว่าผมเริ่มจะไม่อยากตอบแล้ว สามแปดจับแมว สามเก้า ไทยสิบเอาเนื้อแมว สิบสองจำวันจำวันที่เจอแต่ละคนในดิสวันแรกได้ครับออมสินเอ้ยไม่ใช่ออมสินดิก็ก็ผมนี่แหละครับ Open เด Open เออ แล้วก็สี่สิบสองจำวันที่เจอเออไม่ใช่ ที่สามจับหมด เข้าโคโชได้ไหมครับเดี๋ยวผมจะฆ่าคนอ่ะคนแรกเลยผมจะฆ่าคนคนแรกในโลกหายใจไปน่าจะประมาณเก้าร้อยเก้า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  infinity เลยแหละมามาให้ผมไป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 ซื้อเอง ให้ชอบกินนมชอบครับกินไม่ครับห้าสามโปรติ ใช่ครับผมแก้ผ้า ห้าห้าคิดว่าคิดว่าจะได้คู่ไม่ไม่รู้ครับน่าจะ ไม่รู้ครับ ห้าหกท็อปนั่นนี่หล่อไหมครับถามถามคนนี้ดูถามถามคนนี้ดูแม่งเล่นอาวาร์แลนด์อยู่แหละ ผู้หญิงในดิสมีใครบ้างลองนับดู คนไหนสนิทกับบีมบ้างก็ โอเปิล แล้วก็ไม่รู้ ก็น่าจะหลายคนแหละมาม่าสมยังไม่รู้จะไม่บอกไปซื้อเองไงไอ้แก่ แก้เพื่อนชวนหน่อยครับได้ครับไม่ไม่ผมขี้เกียจความคิดที่ชั่วไม่รู้ครับเตะวันอัดหน้าไม่ครับต่อยคอม ได้ โอเคผมต่อยโชว์แล้วอ่าเดี๋ยวผมต่อยคอมโชว์มา ดูนะครับดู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 นะครับ ไม่เห็นแป๊บนึง ดูดูนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะต่อยคอมโชว์นะครับดูดูเนาะทุกคนดูนะทุกคนดู โอเคผมต่อยละ โอเคปะ ผมต่อยนะโอเคปะ ผมต่อยแล้วแค่นั้นแหละ โอเค โอเค ใครขี้โม้สุดไม่รู้ครับคนขี้โม้ไม่รู้ครับ พี่คิดว่าพี่จะอยู่พวกโอเปิลออมพี่จอนนี่พี่พี่จอนนี่เหรอ โอเปิลน่าจะอยู่ได้หลายวันแหละผมก็ไม่รู้เหมือนกันบีมบีม บีมซื้อผู้หญิงใช่ไหมครับ คิดเอาเอง เออผมไม่ไม่ไม่ผมผมไม่ใช่คนแบบนั้นแน่ โอเคโกก็ใครอยู่ป .สี่ ไม่รู้ครับไอ้แบงค์ไอ้ทีมงานคนนี้มันอยู่ป .สี่ ไปคนเนี้ย เจ็ดสิบโอเปิลจี้จังครับสูงเออใช่มันเตี้ยแต่ผมสูง โอเค แค่เอเพื่อนที่รวยสุดขอพี่เท่าที่พี่เคยเล่นด้วยคือใครไม่รู้ครับผมไม่รู้ โอเคต่อไปแฮกเกอร์โรนะครับไอ้แบนดิตซี่ก็ถามไปแล้วแล้วก็คนทีมงานผม โอเคมาเหลือกี่คำทำไมเฮอร์แมนถามเยอะจังครับ ใช่ใช่มันถามเยอะมากก็เพราะว่ามันกวนมันกวนไง master member เปลี่ยนเป็นฮะ ได้ได้เดี๋ยวเปลี่ยนให้เดี๋ยวเปลี่ยนให้โอเคผมเปลี่ยนละเปลี่ยนแล้วครับ เอา Master Member ยังไง donate พันบอ เราจะได้เงินจากเพื่อนเราตอนไหนมันบอกมีเงินครบแต่ก็ถามมันดูรู้ไหม Rainbow Six มีตัวละครของไทยเข้ามาแล้วไม่รู้แบทฟิลมันคนดีจริงเหรอใช่มันไม่รู้ดิเป็นคนดีมัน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 ปานกลางอ่ะคิดว่าโปรแกรมตัดต่อที่เรากำลังซื้อจะจะซื้อลดราคาไหมน่าจะลดนะเราควรรัดเราควรรัดอันอัน เออใช่ใช่ใช่ควรควรครับควร เก้าบีมเป็นนัก YouTube ใช่ไหมใช่ครับเก้าสิบบีมเล่น Apex Legends แล้วบีมขับรถตก map ใช่ไหมใช่ใช่เจ็ดบีมตื่นเช้าไหมน่าจะไม่รู้ตื่นสายอยู่มีคิดว่า ว่าเราเล่นตัวอะไรระหว่างมิล่ากับแคส เล่นได้หมดมิล่ามึง ไม่รู้มิล่ากับแคสคือตัวหาเลยวะผมไม่รู้จักแต่ก็เดามั่วๆนะครับน่าจะเอามิล่าดีกว่าเพราะว่ามิล่ามันน่าจะที่สวยดีนะครับโอเคก็ก็เล่นมิล่าไปเนาะ สิบสามตัวใหม่อารุนี้ใน Rainbow Six จะโดนเดิมไหมไปถามไปถามแอดมินดูสิบสี่เราสูงกว่า Open หรือยังเราสูงร้อยสิบแล้วน่าจะสูงกว่าแล้วมั้งไม่ก็ Open มาสูงกว่านะ สิบห้าทำไมเราชอบดูเลส
Red Remastered.
เรเรมาสเตอร์
ใช่ครับเลเลมาสเตอร์เลนะครับก็ คลิป แล้วทำไมเราชอบดูเลเลมาสเตอร์เลส คลิปเดียวหลายรอบก็เพราะว่าคุณชอบ คิว แอนด์ เอ Open หล่อไหมครับ โอเคครับก็ Open เป็นผู้หญิงครับ Open เป็นผู้หญิงนะครับมันจะหล่อได้หรือไงครับมันสวยครับมันมันน่ารักครับ Open ไม่ได้หล่อนะครับแต่ว่าสวยเอาน่ารักแค่นั้นแหละผมตอบได้แค่นี้นี่นะครับผมก็ขอจบไปแค่นี้นะครับสวัสดีครับก็ขอบคุณนะครับที่มาตอบ คิว แอนด์ เอ ในวันนี้นะครับ แม่งปวดปวดหูชิบหายโอเคครับท่านนี้นะผมขอจบไปแค่นี้แล้วครับสวัสดีครับ